ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะครับทุกคนก็เนื่องจากนะครับทุกคนมีหลายคนนะครับทักเข้ามาถามกันเยอะมากมายเลยนะครับว่าจะเป็นในแชทส่วนตัวนะทุกคนหรือว่าในทางคอมเมนต์นะครับก็มีถามแล้วก็ขอเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่า สอนนะครับทุกคนให้เราตั้งค่านะครับปรับเป็นการกราฟิกในการแข่งนะผมว่าจะเป็นโหมดหิมะตกนะทุกคนโหมดฝนตกหรือว่าโหมดกลางวันกลางคืนนะครับ ปรับยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาเลยทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือมีคนขอเข้ามาเยอะมากมายเลยนะครับว่าให้สอนนะครับวิธีการตั้งค่าทุกคนการแข่งขันให้มีโหมดหิมะตกอะไรแบบนี้นะครับก็มาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกครับทุกคนมาที่ในส่วนของแมตช์ด้านล่างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับทุกคนขออนุญาตเน้นย้ำให้ตรงนี้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับทุกคนณปัจจุบันที่ผมทำคลิปอยู่นะครับโหมดของการปรับกลางวันกลางคืนนะครับทุกคนโหมดฝนตกหรือว่าโหมดหิมะตกนะครับ สิ่งที่พูดไปเหล่านี้นะทุกคนสามารถปรับได้แค่การเล่นกับบอทเท่านั้นนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นการปรับได้ในส่วนของการเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ เท่านั้นนะครับทุกคนซึ่งในส่วนของการเล่นออนไลน์หรือว่าการเล่นกับคนเล่นกับ user นะครับตอนนี้นะปัจจุบันนะครับทุกคนยังไม่สามารถทำได้นะครับแล้วการเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ user เออไม่ใช่ทุกคนแล้วการเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับ ต้องทำยังไงกันบ้างก็คือเข้ามาที่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนเราเลื่อนมาให้สุดนะครับและจะเจอกับอันสุดท้ายที่เขียนว่า Exhibition ครับทุกคนตามนี้เลยนะครับที่เป็นตอนนี้ณปัจจุบันก็คือเป็นรูปภาพของ เอ ซี มิลานอยู่นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยทุกคนจากนั้นนะครับก็คือเราให้เลือกนะทุกคนทีมที่เราอยากจะเล่นนะครับทุกคนหรือว่ามันเป็นทีมบอทนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นทีม full ปัจจุบันของทีมที่เราจะเลือกนะครับอันนี้ก็ขอเลือกเป็นแมนยูแล้วกันนะครับเข้ามาที่ยุโรปแล้วก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทุกคนเอาเป็นแมนยูแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนง่ายๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกทีมคู่แข่งนะทุกคนหรือว่าทีมที่เราอยากจะเตะด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาไปที่ยุโรปทุกคนขอเลือกเป็น ทางไหนดีครับทุกคนเอาทีมอื่นมาแล้วกันไปที่ อิตาลีแล้วกันครับทุกคน นี่นะครับขอเลือกเป็นทางฝั่งของ เอาอินเตอร์มิลานแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน อันนี้คือ full team ที่เราเลือกนะครับคือเป็น full team ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเป็น full team ปัจจุบันเลยนะครับนอกจากนี้คือเราสามารถดึงนักเตะสำรองมาได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับ ก็มีเมสันเมาส์กับฮอยลุนด้วยนะผมก็ดึงเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับทุกคน เพราะมันอยู่ในนักเตะแบบตัวเจ็บนะครับทุกคนนี่นี่ครับฮอยลุนนะครับเอามาสำรองไว้ได้เลยทุกคนแล้วเราสามารถปรับได้ตามนี้เลยนะครับเรามาดูทีมคู่แข่งหรือว่าทีมบอทกันบ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้คือทีมบอทปัจจุบัน full team ปัจจุบันที่เราเลือกมานะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับการที่เราจะปรับนะครับทุกคนโหมดฝนตกหรือโหมดหิมะตกนะครับก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้ทุกคนแล้วก็มาที่อันที่สองนะครับ นี่ทุกคนอันนี้คือเป็นการปรับเวลาปกตินะครับอันแรกคือการปรับเวลาของเกมทุกคนสามารถปรับได้ถึงสามสิบนาทีทุกคนนานมากๆนะครับ ประมาณนี้ทุกปกตินะครับก่อนหน้านี้มันปรับได้แค่สิบนาทีนะครับแต่ว่ารอบนี้คือปรับได้ถึงสิบนาทีทุกคนอุ้ยสามสิบนาทีเลยนะครับ เล่นได้ครึ่งชั่วโมงกันโอ้โหแล้วก็ที่สองก็คือเป็นนี่ผมความยากของบอทนะครับ มีตั้งแต่อ่อนจนถึง legend นะครับทุกคนแล้วก็มีการทดเวลาบาดเจ็บนะครับทุกคนการโดนจุดโทษนะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนตัวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ และนี่ครับทุกคนเพิ่มเติมที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือมาที่ด้านล่างนะครับทุกคนมันมีสามอันด้วยกันนะครับมี Time ทุกคน Season นะครับผมแล้วก็มี Weather อันนี้นะครับ สำหรับ Time นะครับทุกคนก็คือเราสามารถปรับได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับสำหรับกลางวันก็คือ Day ทุกคนอันแรกนะครับเป็นกลางวันนะครับผมแล้วก็กลางคืนก็คือเป็น Night อันนี้นะครับนี่ก็ปรับเป็นกลางคืนนะครับทุกคน ส่วนอันที่สองเป็น Season นะครับก็คือสามารถปรับได้ Summer กับ Winter ทุกคน นี่เลยนะครับ Summer ก็น่าจะเป็นฤดูร้อนนะทุกคนแล้วก็ Winter นะครับเป็นฤดูหิมะตกนั่นเองนะครับก็ปรับตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ไฟ Rainy Snow ครับทุกคน Rainy ก็คือฝนตกนะครับผมแล้วก็ Snow ก็หิมะตกนั่นเองครับทุกคนตามนี้นะครับ เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับไปกดเริ่มกันเลยแล้วกันครับทุกคน มาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับนี่ทุกคนสวยมากๆผมหิมะตกนะครับ สุดยอดทุกคนกราฟิกสวยมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โห สวยจริงๆครับทุกคนนี่นี่ครับ แล้วโอ้โห นึกถึงแบบสมัยก่อนนะคนวินนิ่งสมัยก่อนนะผมตอนแบบ เล่นเกมเพลย์เกมอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โหสนามสวยจัดครับทุกคนก็ใครที่ถามหานะครับผมหรือว่าใครที่ อยากปรับแบบนี้นะครับก็ปรับตามที่ผมไล่เรียงไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ทุกคนก็ทำการอัปเดตให้สั้นๆเลยกันนะครับทุกคนก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับพอมีใครลองเล่นกันแล้วบ้างรู้สึกยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ